เหมือนจ้า
เนี่ย อันนี้จัก
เนื้อหมู
ฮะ
เนื้อหมู
หมดแล้ว
ไม่ยาว
หมดแล้ว
ฮะ
หมดแล้ว
หมดแล้วแม่น
30 บาทเนี่ย
หน่อยเนี่ย
เท่าไหร่อยู่นั่น
ฮะ
จักบาทอะอยู่
40
40 เออหั่นหน่อยแม่หั่นเป็นชิ้นหน่อยเนี่ย หั่นหน่อยเนี่ยเออ
ไหนนี่หรอ
ครับเพียนเดี๋ยวไปลวกเออหั่นชิ้นใหญ่ๆซ้ำนี่แหละนั่นแหละ ว้าวชิ้นใหญ่ฮักเนี่ยเถอะปาดเครื่องอย่างเนี้ย ชิ้นใหญ่โพด เออ โอ้โหชิ้นบักใหญ่เลยครับผม ก็ปาดเครื่องเลย <laughs> ครับผมเฮ้อ <laughs> แม่ค้าขี้คร้านปาด มันสิชิ้นน้อยเองเดียเออ
ต้องกินชิ้นน้อยนะ